เดี๋ยวเรามาดูเดินหน้าเข้าจอดอีกรอบหนึ่งนะครับ
ฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหล
ตอนนี้ก็เจอที่จอดปุ๊บนักเรียนก็จะเริ่มฝึกการเข้าจอดนะครับ เดินหน้าผ่านคู่กลวยแรก ไปก่อนอ่านั่นแหละ อันนี้สมมุติจริงก็คือเป็นไฟท้ายรถไฟท้ายหรือไฟหน้าเขานั่นแหละ เดินไปอีกหนึ่ง เวลาถอยจะได้ถอยได้ทีเดียว เออโอเคพอเนี่ยเรามาดูฝั่งเนี้ยระยะมันห่างแล้วใช่ไหมล่ะนั่นแหละถ้ามันใกล้กว่านี้เวลาถอยก็เข้าไม่ได้เหมือนเดิม เออ ม้วนเข้าไปเยอะๆ เออ นี่ขนาดเข้ามาได้แล้วนะครับยังโยกยากอยู่นะครับยังขนานด้านซ้ายยังไม่ได้ไกลยังไม่ได้ดีเท่าไหร่ เอาซ้ายใกล้กว่านี้อีกหนึ่ง ขอซ้ายใกล้กว่านี้หน่อย อันนี้ยังจอดได้ทั่วไปยังไม่ได้ดีพอยังได้ทั่วไปอยู่เอาต้องเป๊ะเลย อันนี้วิธีการแก้ไขเขาเรียนรู้มาหมดแล้วนะครับที่ถ่ายให้ดูนี่คือแบบจะได้เห็นว่าเออเรียนแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างน้อยผมก็ไม่ได้พูดมากเหมือนเหมือนตอนมาเรียนใหม่ๆต้องคนตอนนี้รู้ซ้ายรู้ขวารู้ที่จะปรับพวงมาลัยเองนะครับ ยังเท่าเดิม เดินหน้าขวาออกไปหนึ่ง ขวาตัวเองไหม อ่ะปล่อยเลยครับปล่อย ซ้ายมาเยอะๆแล้วก็ตั้งหลักให้มันเฉียงๆไปทางขวาหน่อยมาเรื่อย ถอยหลังเข้าจอดล็อกนี้ วางจอดวางวางการจอดรถด้วยตัวเองขวาไป เฉียงไปเยอะๆ เยอะๆกว่านั้นอีกหนึ่งเดินหน้าไป ให้ด้านซ้ายมันเห็นกลวยอ่ะ เดินไปอีก อันนี้เป็นการครั้งแรกนะครับเพิ่งเพิ่งฝึกครั้งแรก เราดูว่าเป็นไปได้ไหมนะครับหลังจากที่ปกติที่จอดรถตามตามจุดบิ๊กซีตามโลตัสต่างๆมันจะไม่มีกลวยตั้งเพราะมันจะมีแค่ขีดเส้นไว้อันนี้เรามาตั้งกลวยไว้ให้เห็นชัดเจนครับว่าจะจะเข้าตรงไหนอะไรยังไงนะครับแก้ปัญหาได้ไหมเวลามีต้นเสาเวลามีอะไรเงี้ยเวลามีมุมต่างๆนะครับ อ่าดีมากครับคิดดีมากครับแจ่มมาก มีการคิดด้วยตัวเองนี่แหละคือสิ่งที่ผมต้องการคือแบบนี้นะครับมือใหม่สามารถแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองได้นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมต้องการแล้วก็สิ่งที่เขาควรจะเขาก็น่าจะดีใจนะครับว่าเออเขาก็สามารถที่จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ระยะห่างก็โอเคนะครับขนานก็ได้เดินหน้า เดี๋ยวรอแป๊บนึง จับภาพข้างหน้าก่อน ข้างหน้านี่ก็คือเห็นชัดเจนว่าอยู่ในล็อกของตัวเองนะครับสังเกตดูนะครับ ซ้ายกับขวาอยู่ในเส้นตัวเองแล้วก็แนวขนานโอเคนะครับ เดินมาเดินมาพอ พอลองเข้าไปใหม่อีกรอบนึงหนึ่ง มันจะมีทั้งมุมซ้ายแล้วก็มุมขวาที่เราจะต้องทำให้ได้คือฝั่งไหนมองเห็นก่อนเราปรับฝั่งนั้นก่อน จัดไป และนี่คือผลที่ออกมาจากการสอนแล้วนะครับหลังจากที่เรียนรู้ต่างๆนานาถนนเล็กถนนใหญ่ซอกซอยต่างๆมาหมด นะครับนี่ก็มาลองทดสอบ การจอดการอะไรที่ให้มันเห็นผลว่าเวลาเรียนรู้มาแล้วอย่างที่ผมบอกย้ำนักหนาว่าเออทำได้ไหมนะครับแล้วทำได้ดีหรือเปล่านะครับ ตรงๆอย่างเดียวไม่ต้องเล่นพวงมาลัยจะได้เห็นชัดๆว่าเราเบียดอยู่ฝั่งไหนนะครับไม้เรื่อยหนึ่ง หยุดรถ ถ้าถ้าเรามองจากตอนนี้อยู่ตรงนี้ตอนนี้ ฝั่งไหนเบียดหนึ่ง เออนั่นแหละหนึ่งจะต้องปรับให้ได้ก่อนที่เข้าไปข้างในเพราะว่าเข้าไปข้างในแล้วงงมันไม่เห็นเส้นใช่ไหมมันจะยากเพราะตอนนั้นรถคือรถต้องตรงแล้วก็แค่ไหลตรงเฉยๆแต่ตอนนี้เรายังปรับได้เนี่ยระยะมันยังปรับได้ระยะเส้นเส้นไหนฝั่งฝั่งไหนห่างเราก็ปรับไปหาฝั่งนั้นก่อนเพราะว่าเข้าไปข้างในแล้วนี่มันเส้นมันสั้นไงมันจะมองไม่เห็นแล้วเออเริ่มปรับตั้งแต่ตอนที่เราเห็นแล้ว เนี่ยดูนะครับระยะของมันนะครับมันมีระยะห่างที่เออต้องมีการปรับนิดๆหน่อยๆนะครับ และนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะให้เขารู้จักปรับให้มันเป็นนะครับ เพราะว่ายิ่งเข้าไปข้างในแล้วนะครับยิ่งเข้าไปข้างในแล้วถ้ายังมองขนานไม่เป็นนะครับรถมันก็คือจะมันก็จะยากขึ้นอันนี้เห็นไหมครับชัดเจนสวยงามมากนะครับ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก โอเคครับช่องไฟดีมากเดินหน้าออก เข้าซอกกลวยแล้วไปต่อ เข้าซอกกลวยที่แคบมันแหละ ช้าๆ โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ผ่านไปด้วยดีนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมครูต้านะครับ ถ้าชอบการสอนสไตล์ของครูต้านะครับก็อย่าลืมกดติดตามที่โลโก้สีแดงๆด้านขวาตรงนี้นะครับผมกดตรงนี้เลยนะครับหรือโทรหาได้นะครับ